ปีหน้านะฮะกับกันตนา X สตาร์ ฮันเตอร์ Project 2021 นะฮะเป็นความร่วมมือกันระหว่างกันตนาและก็ สตาร์ ฮันเตอร์ นะครับที่จะผลิตคอนเทนต์วายแบบเต็มๆ 3 เรื่องด้วยกัน แล้วก็มีในส่วนของคอนเทนต์ที่เป็นโปรแกรมรายการอีกหนึ่งโปรแกรมรายการปังๆแน่นอนนะในปีหน้าครับ แล้วก็ปีหน้าเองก็จะมีทั้งในส่วนของน้องๆนะฮะทั้งสองคู่นะฮะที่มายืนกับเราด้วยที่จะเป็นคู่ พระนายนะฮะในเรื่องด้วย แล้วก็รวมถึงทั้งก็จะมี เขาเรียกว่าแพลตฟอร์มที่จะ on ทางทีวีทางออนไลน์ แล้วก็แพลตฟอร์มต่างประเทศด้วยครับ
ด้านการตนา
ค่ะก็รู้สึกดีใจอะนะคะที่ก็เป็นอีกก้าวหนึ่งแล้วก็จะเป็นครั้งแรกที่กันตนาได้มาผลิตซีรีส์วายเพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาก็ ผลิตมาทุกประเภทแล้ว แล้วก็กับทุกกลุ่มทุกผู้ชมทุกเพศทุกวัยมาแล้ว ก็คิดว่าครั้งนี้ก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เป็น masterpiece ของกันตนานะคะ โดยร่วมกับ สตาร์ ฮันเตอร์ ในการใช้ศักยภาพของกันตนาอย่างเต็มที่ แล้วก็ศักยภาพของ สตาร์ ฮันเตอร์ ในการสร้างซีรีส์วายที่ดีที่สุดให้เกิดขึ้นให้ได้ค่ะ
เรียกได้ว่าเอาจุดเด่นของทั้งสองฝั่งมาประสานกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่
แต่ละฝั่งมีจุดเด่นอะไรของเรามาประกอบกันบ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็ คือกันตนาก็คงจะมีจุดเด่นที่ว่าเรารู้ว่า แบบไหนที่คนดูชอบอะนะคะ แล้วก็ในการที่จะสร้างคนดูให้ได้กลุ่ม mass ให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ สามารถทำ production ให้ได้มีคุณภาพ แล้วก็มีเครื่องมืออุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็น ทางแสงทาง post production ทางเสียงทุกอย่างที่จะ support แต่ว่าเรื่องสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของเรื่อง ซึ่ง สตาร์ ฮันเตอร์ จะเป็นผู้ที่หาเรื่องหานักแสดง แล้วก็สร้างบททุกอย่างให้เกิดขึ้นที่ถูกใจผู้ชมค่ะ
อย่างที่บอกไปแล้วว่าในส่วนของกันตนาเองจะเก่งในด้านของ production ถือว่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศกว่า 70 ปีแล้วนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าในส่วนของ Star Hunter Entertainment ของเราเนี่ยก็เก่งในเรื่องของ Content Provider สายวายโดยตรง ดังนั้นการจะหาเรื่องบท หรือว่าเรื่องของการจะ cast ตัวละครว่าจะเอาตัวไหนมาเล่นในเรื่องบ้าง ซึ่งก็เป็นนักแสดงจากทั้งสองค่าย ค่าย Star Hunter ด้วยค่ายของกันตนาด้วย มันก็เป็นสิ่งที่ยิ่งทำให้ทำงานได้ง่ายขึ้น แล้วก็ยิ่งทำให้ ง่ายกับการที่จะสร้างซีรีส์วายสักเรื่อง 2 เรื่องและ 3 เรื่องในปีหน้าแบบไม่ยากเลย ดังนั้นณวันนี้เนี่ยเราถึงมั่นใจว่าในส่วนของการทำงานเหมือนจิ๊กซอว์สองตัวที่มาต่อกันพอดี แล้วก็ทั้ง 2 ตัวนั้นก็เป็นมีความสำคัญทั้งคู่ด้วย ภาพก็จะยิ่งใหญ่มากขึ้น อย่างที่เราจะบอกแล้วว่าเราเองพยายามจะสร้างภาพให้โกเข้าไปสู่ในตลาดของเอเชียและก็อินเตอร์ต่อไปนะครับผม
นะคอปเตอร์ครับเราจะได้เห็นแบบบทบาทอะไรแปลกๆใหม่ของเราพอมาเล่นกับ
ครับผม
อ๋อคือก่อนอื่นตื่นเต้นนะครับผมเพราะว่าอย่างตัวคอปเตอร์เองก็รู้จักกับปีเตอร์อย่างเงี้ยรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กแล้วก็พอได้รู้ว่าแบบเราจะต้องมาแบบทำอะไรร่วมกันอย่างเงี้ยเพราะด้วยความที่แบบเป็นเพื่อนกันเราก็รู้สึกตื่นเต้นที่ได้เจอและอีกอย่างหนึ่งคือด้วยชื่อของกันตนาเองด้วยเราก็รู้จักกันอยู่แล้วเราขึ้นชื่อกันอยู่แล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบโหถ้าค่ายเราแบบว่าได้ทำอะไรร่วมกับกันตนามันคงเป็นเรื่องที่ดีมากๆแหละครับผมที่จะทำให้แบบว่าตลาดในสิ่งที่เราถนัดอะครับมันก้าวไปข้างหน้ามากขึ้นแล้วก็ได้ทำคอนเทนต์อะไรใหม่ๆที่เรารู้สึกสนุกมากขึ้นไปกับมันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มอนล่ะคะตื่นเต้นไหมครับ
ก็มากๆเหมือนกันกับคอปเตอร์เลยนะครับ ด้วยความที่เราก็โตมากับคำว่ากันตนานะครับ ได้ร่วมงานเราก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ตั้งใจจะทำให้ดีที่สุด
ฝั่งกันตนาครับพี่บอสเป็นไงครับ
ผมก็หลักๆแล้วผมดีใจครับผม รู้สึกว่า พอผู้ใหญ่เนี่ยเห็นความสามารถแล้วก็เห็น potential เรานะครับผมก็รู้สึกดีใจครับเพราะว่าก็พยายามกับตรงเนี้ยประมาณหนึ่งเหมือนกันครับอยากแบบ มีซีรีส์อยากมีแพลตฟอร์ม ก็ดีใจ
ครับผมก็ตื่นเต้นนะครับรู้สึกตื่นเต้นจริงๆเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ครั้งแรกเหมือนกันครับที่จะได้มาเล่นซีรีส์นะครับผมก็ แล้วก็ฝากติดตามนะครับพวกผมก็นะครับเต็มที่กับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างครับผมครับ
สุดท้ายพี่โอเลยค่ะเชิญฝากหน่อยครับ
ครับ สุดท้ายนะฝากด้วยนะครับกับกันตนา X Hunter Project 2021 นะฮะเป็นการสร้างโปรเจกต์ซีรีส์วายทั้งหมด 3 เรื่องด้วยกัน แล้วก็โปรแกรมรายการที่จะบอกได้เลยว่าเป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจมากเป็นการรวมตัว KOL รวมตัวคนดัง รวมตัวน้องๆสายวายมาในรายการโปรแกรมนี้นะฮะซึ่งบอกรู้อยู่แล้วว่าในส่วนของกันตนาเองเก่งในเรื่องของการผลิตรายการเนาะดังนั้นนะปีหน้าปี 2021 รับรองว่ามีแต่ความปัง แล้วก็ไม่ได้ปังเฉพาะในไทยนะฮะทั่วเอเชียแล้วก็ทั่วโลกด้วยนะครับ ฝากด้วยครับ